ถังแก๊สหรือเปล่า
ดับแล้ว ไปลุกอยู่ลุกอยู่
ลุกอยู่ ตกใจ
ให้เขาเปิดน้ำเลยไหม
เอากันนะ
แล้วรู้เขาได้ป่ะ
ตอนไหม้มีคนอยู่บ้านไหม
ไม่อยู่
ไม่มีใครเลยใช่ไหมอ๋อ
มีบ้าน ข้างๆร้านเสริมสวยมันนอนอยู่
อ๋อเขาเป็นคนแจ้งใช่ไหม
ไม่อยู่แล้วก็อยู่ห้องนี้ไงแต่ได้ยิน
ได้ยินได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงมันแตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะไงเราก็นึกว่าใครจุด
เสียงเหมือนไฟช็อตใช่ไหมครับ
เออไฟช็อต เสียงมันมันนั่นไงเหมือนไฟช็อตอะไรอย่างงี้ไงเราก็วิ่งออกมาดูนึกว่าหม้อแปลงตรงไหนระเบิด
ดังไหมดังมากไหมครับ
ดังดัง
ในบ้านมีอะไรบ้างพี่
โอ้มีแต่พวกรองเท้า
อ๋อรองเท้า ทรัพย์สินมีค่าอื่นมี
ตอนนี้
ไม่มี
ช่วงเนี้ย
ปกติพี่นอนไหนอ่ะนอน
ผมไปสวนก่อนแล้วกลับมาประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี้ยตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างผมกลับมานอน
อ๋อแล้วเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรทิ้งไว้มั่งในบ้าน
ก็มีแต่ตู้เย็น
ตู้เย็นอย่างเดียวอ๋อ